สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story ครับผม
เสิร์ชได้เลยพี่ ที่ทำเสร็จแล้ว
ติดมาสัมภาษณ์ครับผมน่าจะเสร็จแล้ว เรียบร้อย
โอเคลุงขอบคุณมากเดี๋ยวผมไปบอกช่างภาพขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันกกอก
ครับพี่ ครับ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 ผม
เนี่ยฮะ จริงๆแล้วลุงจะได้เดินทางตั้งแต่เช้านะครับ แต่ว่ากลัวช่างเขา ไม่ได้มีงานทำนะครับก็เลย
ก็รอ
เทพื้นไว้ก่อน มันหลายวันนะลุงเนาะ
ถ้าใช่ก็รอบางทีถ้าก็ทำที่พื้นเลยมันก็จะดูไม่ดีนะ
ใช่ใช่
ทำที่พื้นดินเลยมัน กลัวมันไม่แข็งแรง
อืม
โอ้ปอดแรมไปสองสอบแล้วนี่
แล้วจะเป็นทรงไหนลุงแบบ สะดุ้งแบบไหน
ก็แล้วแต่ช่างเพิ่นจะสะดุ้งให้
อ๋อตามจินตนาการช่าง
ครับไม่ได้กำหนดว่า แค่กำหนด องค์ว่า ประมาณนี้แหละถ้าองค์จำลองนั่นอาจจะความยาวอาจจะไม่ถึง
อืมไซส์แบบไหน
เพราะ สะดุ้ง ก้อนหินแบบปู่ยศนี่แหละ
ครับมาทำข่าวนะครับ FC ตอนนี้
บรรดา FC หลายร้อยคนครับ
ไม่ใช่ช่อง 8เป็นช่องไทยรัฐ
นางรำที่เคยมาร่ายรำที่นี่ครับก็จะมาร่วมกัน
เดี๋ยวนะ อะไรธรรมราช เอ๊ะเดี๋ยวนะมีป่าวะไม่มีมั้ง
ผูก ข้อไม้ข้อมือให้กำลังใจลุงพลครับ
มีป่าวะ
ถ้าเกิดออกมาเป็นบวกก็จะยิ่งเป็นการ
ไม่หนัก ทำไมอ่ะเขามีประเด็นอะไรกัน
ให้ขวัญกำลังใจให้ลุงพลนั้น ได้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีนี้ครับ แต่ถ้าผลออกมาเป็นลบก็จะเป็นการให้กำลังใจให้ลุงพลได้สู้ต่อครับเพราะยังมีอีก2ศาลนั่นก็คือศาลอุทธรณ์และก็ฎีกา
นะเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นไม่ว่าผลคำพิพากษาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
ในกลุ่มเป็นหนึ่งมีไหม
FC
เพื่อน
ใช่
น้องโค้กถามหน่อย
ครับ
คือพญานาคที่จะทำเนี่ย สะดุ้งตามลักษณะสะดุ้งเนี่ยจะเป็นยังไง ลักษณะท่านจะเป็นยังไง มีในจินตนาการไหม
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเนาะ
แต่ว่าก็ มันก็ต้องเป็นยังไงนะ
อืม
ก็สะดุ้งให้มันได้อารมณ์เหมือนกับไปเป็นเหมือนกับงูอะคล้ายๆงูรูปทรงคล้ายงู
อืม เป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งขึ้น
มันก็ต้องเป็นแนวสะดุ้งที่เป็นเหมือนกับขดอยู่บนไอ้เนี่ยขดอยู่ตามฐานของเราใช่
หอยแล้วนั่น เราก็ได้
คนอยู่ตามฐานตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
มันเลือกไปสองทางนี่บ่
อ๋อโอเค
ข้างนอก
มันจะได้แบบ ผิวไหวนิดนึง
แต่ไม่ใช่แนวตรงอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
เป็นแนวนอนอย่างนี้
ใช่
โอเค ก็เดี๋ยวรอดูนะ FC ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับกลับมาก็น่าจะโค้งน่าจะเสร็จแล้วเนาะ
ไม่แน่ใจเพราะว่าน่าจะขึ้นข้างบนก่อนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ อ่ะข้างบนก็ทำเหรอ
ข้างบนก็ทำ
ข้างบนทำอะไร
ต้องถามลุงนะครับติดตามทาง
โอ้โหงานใหญ่นะเนี่ยมา รอบนี้
เดี๋ยวถ้าได้มีจินตนาการเมื่อแรกไปล่องไป กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับไอ้แพลวดูเผื่อจะได้แบบว่าจะสะดุ้งแบบไหน
แม่นครับ ใช่ครับ
เกี่ยวอะไรกับ
เนี่ย
น้องแพลว
มันน่ากอดที่ไหนอะไรแพลวเดี๋ยวนี้นะ
กิ้งนอนกิ้งอยู่ละ
อยากจะนอนไหนก็นอนอยากจะทำอะไรก็ทำ
เอ้า โอ้นึกว่าจะนินทาไม่ได้ยินเลยอยู่นู่นเฝ้าอยู่
ได้ยินหมดแหละหูดีด้วย
ตอนนี้ยังไม่ได้มีจินตนาการว่าจะสะดุ้งแบบไหน
ไปเลยไอ้พิชิตอ่ะ
ว่าจะรัดแบบไหนคืนนี้ก็รัดซะ คืนนี้รัดซะจะได้คิดออก
เดี๋ยวออกมาแล้วรับโทษเลยสองคนนี้รับโทษเลยว่าติดเพจในป้าหามิดเห็นห้อยหยอดกาวไว้อยู่
ตอนเย็นก็กอดรัดฟัดเบี่ยงอย่างคิดว่าแหละ
เออจะได้คิดออกว่าจะเอารัดแบบไหน
นักข่าวอีกช่องนะผมมา ทำข่าว น่าจะเป็นช่องของไทยรัฐนะครับ
ทักเองเลยเหรอ ทักเองอ่ะเราก็ไม่รู้นะ บัว บัวหูกัน
พุธวันนี้วันอาทิตย์กับวันพุธคืนนี่ ใช่ป่ะ
นะ แน่นะ
บ่แม่นพ่อจอเดียวกันซ้ำบ่เกิดนะ
วันนี้มี เจ้าภาพมา ถวาย ดอกผลไม้ด้วยนะผม อ๋อนี่มีเจ้าภาพมาด้วย
ไม่มีหมวกร้อนอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ดีค่ะ เฮ้ยชอบไปดูแกนะ
วันนี้มาถวายผลไม้นะครับเนาะ
ถวายผลไม้ค่ะพอดี
อืม
กลับจาก งานบวงสรวงองค์ปู่
ครับ
แล้วก็ฝัน ได้โชคมา ฝันได้โชคก็เลยได้พูดกับ
อืม
FC ไปแล้ว
ครับ
ว่าถ้าได้โชคก็จะมาหาองค์ปู่อีก
กี่หลัก
ไม่เยอะ
อืมพอได้เนาะพอได้พอได้
ไม่เยอะแต่ ก็
ก็คือพูดไว้
ลอตเตอรี่สองตัว 5 ใบ5
อืมพูดไว้
ใบ
ห้าใบ
สองตัวได้พูดไปแล้วไงก็เลยต้องมา
ครับ โอ
ใช่เขาเรียกอะไรนะแก้ปากแก้คำใช่ไหม
้ แก้บน
ค่ะแก้บนก็เลยต้องมานะ
สัจจะไงสัจจะ
เป็นสัจจะ
แล้วก็มี FC ฝากมาร่ว
ครับ
มด้วยนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมี FC ฝากมาขอบนอีก
ขอบนให้ขายที่ได้
บนต่อด้วย
บนต่อด้วยนะ
บนต่อถ้าแก้อันนี้แล้วก็บนต่อ
ไอเนี่ยแก้อันนี้แต่ว่า FC ฝากมาบนต่อเดี๋ยวก็จะบนไว้อีกถ้าได้ก็ให้
เออ
FC เขามาแก้เอาเองนะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับผมนี่ครับวันนี้ก็มี F เจ้าภาพมา แก้บนแล้วก็บนต่อนะครับผมอีหยังเกาะ
ผ่าท้อง <laughs> เจ้าหมาไปหันแล้วเอาหมาพี่เนมเนี่ยก็ผ่าท้องออกใช่ไหมก็จะแบะออกแล้วเขาก็เอาไส้เอาพุงออกเอาออกไปหมดเลยนี่ทีนี้ก็ปาดขาตรงนี้ให้มันแบะออกนิดนึงปาดขาตรงนี้พร้อมมาทีนี้นี่ขาหลังก็ปาด
โอ้ อืม โอ
อันนี้ก็ปาด
้ อุ้ย
นี่ข้อกอะเอามันเงยขึ้นยังซี่แล้วก็เสียบไม้เขาตรงนี้ทอดตาก แล้วก็ไปหันมาทีนี้
จิ้มแจ่วเนี่ย
แมนแล้วก็เวลาเขาเอามาปาดแบ่งกันเขาก็สิปาดขาหน้าก่อน
รู้ตัวไหมเนี่ยเขาอ่าน ชีต้าเขาอ่านกินอยู่เนี่ย
ก็ปาดขานี่ก่อน
เออ
แล้วก็ตัดหูมาทีนี้ตัดหูนี่แล้วก็ตัดหูนี่แล้วก็ตัดขาหลังตัดขาตัวมัน
ชีต้า
ตัดขาตัวแล้วก็ตัดนี่ตัดตรงนี้นี่ตัดชุด บ่เหลือ
ชีต้าบอกว่า ใครนินทา
ไปไม่เอา
ฮะ
แมวกลับบ้านแล้วจะกลับบ้าน
เอาไหม เอาไหมชอบกินหมาหันไหม เดี๋ยวจะทำให้กิน
อันชีต้าให้ชีต้ากิน
ชีต้าให้ชีต้ากินนะ หมาหัน
น้องแพรไม่ได้กินหมานะ
เนี่ย ช่างโคกับพี่แพรวมาวันแรกก็อ่านกิน
อ่า
น้องชีต้าเลย
อุ้ยได้หลายช็อตมากเลย
มันไม่ไปไหนเลยมันนั่งไม่กิน
นี่
ใช่
อ่านกินข่อยแล้ว
มันอ้วนก็มูม
อ้วนอ้วน
ตุ๊ปูก็มู
ดูคอมันอะใหญ่กว่าหัว เออพอรัดคอตรงนี้ใช่ปุ๊บมันจะออกตลอดเลย นี่ฮะน้องโคกับน้องแพรวมาครับ
พี่เน่งนะปล่อยพี่สาวหนูขับรถไปคนเดียวอันตราย
เริ่มงาน อ๋อเม
ทำไมคุณทำอย่างนี้ ทำไมคุณปล่อยพี่เมย์ไปคนเดียว
คือแพรวกับโค้งเนี่ย เปลี่ยนเรื่องพูดเลยดีกว่า คือล่ำลากันน้ำตายังไม่หายนะกลับมาเจอกันอีกแล้ว เออ แพรวโค้งโชคดีนะ เอา
อาทิตย์ต่อมา
วันต่อมามาพอกันอีกแล้ว อีหยังนี่ชีต้า
แบบบินไป
ลิเวอร์พูลเดี๋ยวลิเวอร์พูลมีโอกาส
เดี๋ยวแอบเดี๋ยวจะตัด เอ้ยใช่
ชีต้าเราจะไม่เจอกัน3 วัน
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
กลับมาคงเหลือแต่กระดูกนะ
แล้วมันไม่ขึ้น
พี่ไหนจะไปไหน
เอาไปนู่นไงมุกดาหาร
ไอ้
ไม่เจอ3 วันเนี่ยกลับมาเนี่ยอย่าเป็นกระดูกนะ
ทำไมไม่เอาขึ้นรถไปด้วยสี่ยอดกุมาร3ยอดกุมาร
มาอัปเดตนะครับผมบรรยากาศ โอ้ ช่างกลับมาแล้วนะผมมาทำงานแล้วผม ในช่วงเที่ยงวันนี้นะผม ก็ เมื่อกี้เข้าไปคุยกับลุงครับ แล้วก็ เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางแล้ว